สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชี้เป้าต่อไฟหรี่นะครับ Defi สองสี่แปด ST นะครับ ว่าจะเข้าตรงไหนบนรถ Civic FD นะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
อ่ะตอนนี้ผม เดินมิเตอร์เสร็จแล้วนะครับ นี่นะเดินเกจวัดเสร็จแล้วนะ ปึ๊บ นี่ แต่ว่าเรายังเรายังไม่ได้ต่อสายนะครับ สายเนี่ยเราแทงเข้าไปนะ แล้วเราก็เข้าหลังเสา แล้วก็ลงมาทางนี้ ที่ไม่ได้ให้ดูตอนที่เราติดเพราะว่าทำมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูในคลิปที่ติด All New D-Max ก็ได้นะ ทีนี้สายเข้าทางนี้นะครับ ดึงเก๊ะออกมา ดึงเก๊ะออกมาเก๊ะ Honda มันจะเป็นแบบนี้ ให้เอามือดันข้างนะ ไม่ได้ถอดแบบวีโก้นะ เอามือดันข้างซ้ายขวานะ แล้วก็ดึงลง สาย ปล่อยลงมาทางนี้ ทีนี้จะให้ดูอันนี้นิดนึง ปลั๊กเนี่ย เราเสียบเข้าตรงมิเตอร์เอานะครับ แล้วก็ โอ ดี บี power นี่ก็คือสายที่เสียบเข้า โอ ดี บี นะ สวิตช์ก็คือสายสวิตช์เดี๋ยวเราเสียบเข้า แต่ว่าที่จะให้เป็นสังเกตก็คืออันนี้ นี่ on source เห็นไหม speed text lamp เดี๋ยวเราจะต้องใช้สาย lamp นะครับ สาย lamp ก็คือเส้นสีดำเนี่ยเขาจะเหลือสายไอสายสี่เส้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสายไฟ เราเอามาเสียบตรงนี้ได้เลย นะแล้วเราจะใช้สายเส้นสีดำเส้นเดียวเข้ากับไฟหรี่เข้าสายไฟหรี่อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมจะไปชี้เป้าให้ดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะเรามาฝั่งนี้กันแล้วนะ ผมจำได้ราวๆว่า อยู่ปลั๊กบน เราเปิดไฟหรี่ไว้ก่อน นี่แค่หนึ่ง เอา test lamp ทิ่มครับ จำได้ว่าอยู่เท้าเขาบนนี่แหละ อ่า อันนี้มีไฟ เดี๋ยวนะอ่ะปิด โอเค ปิดไฟหรี่ดับเปิด ติดอันนี้เลยนะครับ นี่อ่ะปิดไปเลยแดง นี่ สีแดงนะครับ จากขวามาเส้นที่สอง นี่ สีแดง สีแดงอยู่นี้ แกะได้นะ ดับกุญแจก่อน ก่อนเอามันออกดับกุญแจก่อน แล้วก็ อย่างนี้นะ กด แอบ แล้วมันออกมา เอามาต่อข้างนอก อยู่ข้างในแม่งต่อยาก นี่ สีแดงนะครับ นี่เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราเอาเอาสายสีดำที่ที่ผมบอกอะต่อสายสีแดงเส้นนี้เลย อ่ะ ตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ให้ดูนะ เปิดไฟหรี่แล้วมันจะ drop เห็นไหมปิดไฟหรี่แล้วสว่างเห็นไหมสังเกตได้เลยเห็นไหมถ้าไม่ drop นะแยงตาตายห่าเลยพูดได้คำเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวงานต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยกัน เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกกัน ส่วนคลิปนี้ ลากันไปก่อน ส่วนวิธีการตั้งสีนะทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะว่าอยู่ตรงไหนนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.